ไปดีสิตรงตัวตัวเนาะวันนี้เที่มาสุมดี่ที่การางานลงเนาะของบ้านธนาของเขาเองวันนี้ได้เขี่ยมเขี่ยมไเนาะเขี่ยมคือว่าเขี่ยม,ม,มลงสู้น้ำเนาะเราเป็นพ่อระดูกาเลยเนาะไอ้ชมกันเลยการางานลงนแบบสมัยใหม่ ตัวตะกี้เนาะตะกี้ต้อไในสายขนห้ามไปเลยเนาะตัวนี้เอาที่มีเครื่องคุนแหงเนาะแตาเฮิน์บอลเนาะเครื่องคุนแหงเหมือนเครื่องคุนแหงที่พอไปไล่เซิร์ฟแต่ขึ้นบรรยาการลอยสีกองซึรงตามประเทศนี้เอาเนาะขนาดที่นี้เขาก็อารมณ์เป็นซ่องลำเนาะก็ติดตามไป

หองไงตัวนี้เป็นห้องน้หงไงเรีย,ย,ยบลงน้ำเฮาไหนออาจกวัดประตูโค้งมาแล้วลงน้ำตามนี้ครบทีนี้เนาะมาดูรรการไหนจะผูกพิง,งพวงกันนาไปลงน้ำกันลงน้ำกัน thằng bên ngoài thằng bu nhai thằng ai không một lời ai cả kiềm là bu nhai luồng nắm biết đây biết đây

ยามสู้ลงสายแม่น้ําหูของเฮานี่เนาะลงน้ําหน่อยแต่ว่าเอาลงมาสําเร็จเนาะอหาอยู่ๆคนเดผู้มเนาะอ่าคือว่าเป็นวิวตัวนั้นจะเป็นอนะจุดปลอยสําหรับวาปนอคคสมควรอ่าแทางนแสดงมาเบิ่งกันได้เนาะนี่ว่า ตัวเป็นเต็นนี่มันกอกเสียเนาะกอกเสียคนเกี่ยมไปตรงนี้มาจองเนาะมาจองแ้มาจองคือว่าผิพัาดทีนี้ก็ขึ้นได้ทีนี้ขึ้นไนด้สุรครดคนเอาไเมาสก้มไงเอาสักก้มให้

đang ah. luôn đấy, đang, đang, nhốt cái heo luôn đấy, đang, đang, đang luôn รงน้ำไปทีสำเร็จเนาะเอาบาเบาัดกันเลยเนเด็กกัดทรงงานเนาะเต่ว่ารบเพิ่มมาเลยเก็บอีกหน่อยขึ้นก่อน ยังสั่งมาไวไมสั่งมาไวไมยกไปห้ขึ้นบิดน้ำไปเลยอ่ะทีบริกาค้องเนป้นพัญนานะอืมต้องเนื้อพัฒนาโยงให้โยงให้โยงเด้าไปังนี้จะรับกงนเอาเงิน โยนสิ่งระดับหนึ่งบ้างยนกระพายไว้ยกไะพายโยนกระพายสระสาซสระสาะสระปลาโยนอะหน้าแม่น้ำเด่นน้ำเด่นน้ำเด่นเอ้าฟังแม่น้ำแม่น้ำพัดน้ำมันน้ำพัดน้ำมันซระสราสระค่อย Hãy subscribe cho kênh Ghiền ơi, Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

bên na đây hai bên na đây làm Đi cần đây, đây. đây. không cần để cá xong ra thì xem nó à bắt à cho pha nhúc cho pha nhúc một trên sạch thế bay hãy nấp lội nấp nì đấy vậy, hết tám, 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 ปากฝากเพ ah. ah. ื่อบรรยากาศเต็มไปเลยตกเสียกัะไรเนาะมือส่งเท่จิอยู่ลาวันทีาวันทีซ้ำสิสาวเขาเออซ้ำสิซสิเอ็ส่งเท่เะ ติมบังติมบัหสาซาาโอไม่เป็นไรไปสามาซาซาซาาซาซาบวคอยเอ้ยปไปไปไยังไวทไปแล้วไปไงก่อนคอยคอยใที่กันซาซา สองสามเด็อไล่สุดนะสี้เยไปเ่อจวับเากันไม่รเลยจ้า่สอี่าเจดแ้บขยงเาแล้ว กูพายอย่าให้ยงีอย่าให้มันสับกัน พายัับกันพายังับกัน โอเคอ็ได้ส่งรอบคือว่าเก่งไรเก่งไรเก่งไรเก่งแเลยสิบห้านาคดเดี๋ยวขันระบบแล้วต้องรกันจังใจเอามนไปไสะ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  นี่แล้วนับเริ่มนะหนึ่งวองข้ามต่อเรื่อยสะสะพวกเขาสะสะานึ่งสะสะยุดช่วยพ่อช e. ่ยี่ไปยเขาจะบอกเออ่้ยมานั้นหนึ yeah. ่งสองเออ Ê! hai, ba, bốn, bốn bơi, năm, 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 bốn, bốn, năm, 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 năm,

ก็กองเสียบัรนาเฮ้ยกองเสียบัฒนาเดี๋ยวก่อนะเฮ้ยเฮ้ยเส็ยเล่นต้าวโมซูนเด็กข้าวารนะตักใจโอ้่สาสิด้ห้าห่างไปแล้วนี่่างไแล้วเนี่ยลางซาลงห่างซาลงทางหน้าเย เอ้ย6งงหน้า1จอมมาสู้ดิาขัดสูอา่ตายลคุเนาะ3จดห้าหกเจ็ดอ่ะสุดแท้เขาละสุดแท้เขาละ

A wow. ម្រុសាន់ពីលាល់ពីលាន់មី្រើានម្រើ